สวัสดีครับผม วันนี้พบกับช่องสไตล์ตั้มนะผมจะวันนี้ก็จะพามาดูอีกหนึ่งอาชีพนะผม ก็คือหนึ่งอาชีพที่คือบ้านลมสไลเดอร์ตุ๊กตานะผมของหนูๆน้องๆนะผม วันนี้ก็จะพามาดูรีวิวในการขึ้นบ้านลมนะผม นี่นะครับผมบ้านลมตัวใหญ่อลังการนะผม นี่เลยขึ้นไปแล้วครับ เป็นนกยูงนะผม ลำแพนนะผม ด้านหน้าก็ค่อยๆขึ้นนะผมนี่ฮะ ใช้เครื่องตัวเดียวนะผมตอนนี้ตัวหกคูณสิบสองนะผม ความใหญ่ความกว้างนะผมด้านในก็เป็นจระเข้นะผมเป็นจระเข้ด้านหน้าก็เป็น Angry Bird แล้วก็ เป็นอ่า ตุ๊กตาต่างๆนะผมนี่นี่เห็นไหมน้องแมวนะผม สดใสสวยงามนะผมด้านข้างก็จะเป็นรูปมังกรนะผมยาวลงมาเลยมังกรนะผม สวยนะผมตัวนี้ ตัวนี้ตัดใหม่ก็อยู่ประมาณ อ่าแล้วแต่พื้นที่นะผมบางที่ก็สองแสนกว่าบาทนะผม บางที่ก็อยู่ประมาณแสนเจ็ดแสนแปดแล้วแต่นะผม หกคูณสิบสองนะผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่จะใช้จะเอ่อตัวนี้แปะ นี่นะฮะใช้ใช้เป็นกาวแปะแล้วครับใช้เป็นกาวแปะ นะผม โอเคนะครับผม ตัวนี้ก็รีวิวนะผม คือ อ่าผมนะครับผมในช่องสไตล์ตั้มนะผมผมเป็นก็นี่ก็คืออาชีพอีกหนึ่งอาชีพนะผมที่ผมทำอยู่นะผมก็คือออกงานนะผม ช่วงเวลาว่างหรือว่าช่วงเทศกาลนะผมออกงานก็จะ ทำบัลลมสไลเดอร์นะผม ตัวนี้นะผมให้คุณหนูคุณน้องเล่นกันนะผม แล้วจะมี springboard อีกอย่างหนึ่งครับผม springboard วันนี้เราก็จะมาดูเช็คเหรียญบาทเหรียญห้าบาทครับเด็กๆจะหล่นไหม <laughs> ครับผมนี่เนี่ยไหมฮะ เด็กๆนะผมเดี๋ยววันเด็กนะผมเจอกันนะผม เด็กๆวันเด็กเจอกันเลยครับผม ทางเทศบาลนะผมก็จะเหมาไปให้เด็กๆเล่นนะผม วันนี้ก็เลยมาเช็คความเรียบร้อยนะผมก็เลยมารีวิวนะผม เผื่อน้องๆหนูๆนะผม ที่ เข้ามาดู อะไรเออน้องๆหนูๆได้เคยเล่นตัวนี้บ้างหรือยังนะครับผม ตัวนี้อายุเขาก็อยู่ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณหกเจ็ดปีละตัวนี้นะผมสำหรับตัวนี้ แต่ไม่ค่อยได้ออกไม่ค่อยได้เล่นนะผม สภาพก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับยังใหม่อยู่นะครับผม นี่เห็นไหมมี เครื่องบิน อ่าให้คุณหนูคุณน้องนะผม ที่จะกระโดดเล่นกันนะผม ติ๊งดองดิ้งดองนะ เนี่ยพอดี เด็กๆไปเรียนกันหมดครับไม่มีเด็กเล่นให้ดูนะฮะ แต่ถ้ามีเด็กเล่นให้ดูก็จะรีวิวให้ดูนะครับผม เดี๋ยววันเด็กนะผมเดี๋ยวจะขึ้นไปรีวิวให้ดูนะผม ที่เทศบาลเหมาไปนะผมเดี๋ยวเวลาเด็กๆเล่นนะผมเดี๋ยวจะผมจะถ่ายเป็นลง YouTube นะผมช่องสไตล์ตั้มนะผม ก็อย่าลืมติดตามนะผม วันนี้ก็มาเช็คเรียบความเรียบร้อยนะผม ว่ามีรูรั่วตรงไหนบ้างนะผมแล้วก็ ตรงไหนที่สมควรเช็คนะครับผมว่า เช็คความเรียบร้อยนะผมว่าเครื่องน้ำมันเครื่อง เป็นยังไงแล้วก็เช็ดความสะทำความสะอาดนะผม เก็บกวาดนะครับผมแล้วก็ฆ่าเชื้อนะครับผมด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดแว็กซี่นะผม เพื่อให้มีความลื่นแล้วก็เงางามเล่นเด็กๆเล่นจะได้ไม่สกปรกนะผม นี่นะครับผม สะอาดเรียบร้อยนะผมตัวนี้นะครับผม เราจะไม่ให้ทิ้งคราบสกปรกทิ้งไว้นะผม คือคราบเล็กๆน้อยๆอาจจะมีบ้างเพราะว่าเอ่อ ในความใช้อายุมัน ก็หลายปีนะผมมันก็ต้องมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะผมแต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะผมที่ไม่ให้มันสกปรกนะผม เออ จระเข้ใหญ่ยักษ์นะผม เดี๋ยวจะพาขึ้นไปรีวิวด้านบนนะผมว่า มันจะเป็นยังไงครับผมไปเลยลุยเลย มาเด็กๆตามมาครับผม นี่น้องๆหนูๆนะผม ก็คงเคยเล่นกันตลอดนะผมแต่ผมเป็นผู้ใหญ่แล้วฮะ ผมก็เลยขึ้นจะเหนื่อยกว่าเด็กๆนิดนึงอะ <laughs> โอเคขึ้นนะครับผม ก็จะเป็นมุมบนนะผม ภาพมุมบนก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะอ่า ลงไปเราก็จะเล่นเครื่องบินนะครับผม ขี่น้องช้างนะผมน้องช้าง ต่างๆนะผมจระเข้นะครับยิ้มยิ้มให้เด็กๆครับจระเข้ตัวนี้ ใจดีนะผมดูฮะขนาดผมคนโตนะผมยืนยังไม่ยุบนะผม ตัวนี้ยังค่อนข้างสภาพดีนะฮะ โอเคสดใสสวยงามนะผมตอนนี้ก็ นู่นครับคนทำความสะอาดนะผม กำลังถูนะผมถูเก็บความทำความสะอาดด้านหน้าด้านในนะผม และเดี๋ยวผมต้องขอตัวนะผมที่จะไป ทำความสะอาดนะฮะเพื่อจะ ให้เรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะผม แล้วก็วันเด็กวันเด็กนี้นะผมเจอกันที่เทศบาลนะผม อืม เห็นไหมครับ มาเดี๋ยวเราสไลเดอร์ไปพร้อมกันเลยครับผม ว้าวโอ้โหครับผมเร็วไหมเร็วไหมนี่ นี่นะผมความสะอาดของบ้านลมเรานะผมต้องมาที่หนึ่งนะผมนี่เห็นไหม กำลังทำเลยครับผมกำลังทำความสะอาด นะฮะ ส่วนผมกำลังเดินดู อ่าขอบนะผมขอบมุมว่ามีรั่วตรงไหนบ้างนะผมเพื่อจะได้ทำเก็บ รายละเอียดให้เรียบร้อยนะผม เพื่อไม่ให้มันนิ่ม เด็กๆเวลามาเล่นแล้วก็ได้สนุกนะผม นี่นะฮะดูเก็บตรงนู้นตรงนี้ให้เรียบร้อยนะผม ตัวนี้เป็นหกคูณสิบสองนะผมกว้างก็คือหกเมตรนะผมยาวก็คือสิบสองเมตรเลยสไลเดอร์นะครับสูงก็ สูงประมาณสามเมตรห้าสิบนะผมแต่ในระดับระดับเฉียงนะผมไม่ได้ตรงดิ่งนะผมถ้าตรงดิ่งเนี่ย เด็กๆเด็กเล็กมากเล่นจะอันตรายนะผม คือแนะนำระนาบสูงครับผมระนาบแบบเอียงนะครับผมประมาณ สี่สิบห้าองศาเงี้ยครับผม ถ้าบางบางคนเนี่ยมันจะเป็นแบบประมาณ เกือบเกือบเก้าสิบเลยอ่ะมันก็จะ มันจะทิ่มลงมาแต่ว่าเป็นระดับสวยจริงแต่ว่าคือเล่นผมว่ามันเสี่ยงไปหน่อยอันนี้คือไม่ได้สูงมากครับผมเด็กที่ไม่เคยเล่นเลยคือลื่นหล่นลงมาเนี่ยก็คือแค่สนุกสนุกนะผมก็จะได้หัวเราะได้นะผม แต่ถ้าว่าสูงมากเนี่ยอันตรายครับผม แต่วันนี้ก็คือไม่ได้รีวิวสปริงบอร์ดนะผมก็คือเหมือนบางท่านก็เรียกอาจจะเรียกเป็นแทมเบอรีนนะผม เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเด็กๆนะผม เดี๋ยววันจริงนะผมวันที่ลงงานวันเด็กนะผม วันเด็กเดือนมกรานะครับผมเจอกันนะผมที่เทศบาล อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูรีวิวด้านหน้านะผม ตอนนี้ก็เจอรูรั่วเล็กๆน้อยๆนะผมเดี๋ยวต้องเก็บฮะ เห็นแล้ว อืมโอเค เดี๋ยวค่อยเก็บงาน เก็บงานนะผม นี่ตัวอะไรเอ่ยครับเด็กๆตัวอะไรครับนี่ครับผม นี่ครับด้านหน้านะผม แล้วเจอกันครับผมวันเด็กนะผม น้องๆหนูๆนะผม วันเด็กไปเที่ยวที่ไหนกันดีนะผม เห็นไหมครับ ภาพมุมไกลนะผม ตัวนี้หกคูณสิบสองนะผมกว้างๆสวยๆเลย เล่นสนุกครับผมจุเด็กได้เยอะครับผม แต่ผมจะไม่ไม่ได้อัดเยอะมากนะผมผมใส่แค่เต็มที่เลยสูงสุดแค่ห้าสิบคนนะผม หรือว่าสามสิบห้าคนครับผมเพราะว่าเพื่อไม่ให้เด็กวิ่งชนกันนะผมจะเป็นอุบัติเหตุนะผม เราสู้เราจัดชุดขึ้นดีกว่านะผม เพื่อความสนุกสนานของเด็กนะผมแล้วก็ไม่เกเรกันนะผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่งานวันเด็กเลยนะผมปีนี้นะผมของเดือนมกรานะผมปีหกเจ็ดนะผม ครับขอบคุณมากนะผมที่เข้ามาชมนะผม อ่าเราพามารีวิว ของช่องสไตล์ตั้มนะผมอีกหนึ่งอาชีพนะผมที่ทำนะครับผมก็คือทำบ้านลมสไลเดอร์ตุ๊กตานะผมแล้วก็ระบายสีนะผม บ้านลมยิงปืนปาโป่งนะผมก็เล่นมาหมดเลยครับแต่ว่าตอนนี้หยุดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่บ้านลมกับสปริงบอร์ดและระบายสีนะผมที่เอาไว้ลงงานนะผม และก็เพาะพันธุ์ปลาเพาะพันธุ์กบทำต่างๆนะผมในรีวิวในช่องนะผมที่ทำได้นะผมทำทุกอย่างนะผมแล้วก็ ทำแบบระบายสีแล้วก็ตุ๊กตาระบายสีนะผมว่างๆเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำนะผม วันนี้ขอบคุณมากนะผมที่เข้ามารับชมนะผมสวัสดีนะครับผม